อยากจะแบ่งปันนะกับ พี่น้องนะ อยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่20ข้อ24พระธรรมสุภาษิตบทที่20ข้อ24ครับ เอาละครับเราอ่านพร้อมกันดีไหมครับเมื่อเราพบแล้ว
ย่างเท้าของมนุษย์นั้นพระเจ้าทรงเป็นผู้สั่ง แล้วคนจะเข้าใจทางของเขาเองได้อย่างไร
ครับในภาคภาษาอังกฤษนะครับ ก็ใช้คำว่า How can we understand the road we travel? It is the Lord who direct our steps. ก็ให้เปิดในพระธรรมสดุดีด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะอธิบายในข้อความเหล่านี้นะครับ คิดว่า มันมีข้อความที่คล้ายๆกัน สดุดีบทที่37ข้อ23สดุดีบทที่37นะครับ ข้อ23เราอ่านพร้อมกันนะครับ
ถ้าพระเจ้าทรงนำย่างเท้าของมนุษย์คนใด และคนนั้นพอใจในมรรคาของพระองค์
ก็ใน พระคัมภีร์ข้อนี้ในสดุดีนะบทที่37ข้อ23ก็มีความหมาย ง่ายๆนะครับว่า the steps of the godly คือหมายความว่าย่างเท้าของ คนชอบธรรม ก็จะได้รับการนำจากพระเจ้า นะครับหรือว่า นำโดยพระเจ้า directed นะฮะ ได้รับการชี้นำจากพระเจ้า การรับใช้พระเจ้าเนี่ยนะครับ ที่อยู่บนเส้นทาง ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ สิ่งที่สำคัญนะ เราจะต้อง ไวต่อการทรงนำของพระเจ้า ด้วยเหตุนี้ผมบอกกับพี่น้องตลอดเวลาว่า มันไม่มี วิธีการ อะไรที่มันตายตัว เพราะเนื่องจากว่าแต่ละวันเนี่ยนะครับโลกเนี่ยมันก็เปลี่ยนไป และเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ทัศนคติของมนุษย์เนี่ย ที่อยู่ล้อมรอบเราเนี่ย มันก็เปลี่ยนไป ค่านิยมต่างๆเนี่ยนะมันก็เปลี่ยนไป มันไม่เป็นเหมือนเมื่อ5ปีที่แล้วมันไม่เป็นเหมือนเมื่อ10ปีที่แล้วมันยากต่อการคาดเดา เวลานี้นะฮะตั้งแต่เด็กเล็กเนี่ยสามารถเข้าไปหาข้อมูลนะฮะ ได้มากกว่าที่เราคิด เด็กเหล่านี้เข้าไป ที่ อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ ใช่ไหมครับ หรือว่าดูทีวีหรือได้ฟังได้เห็นแต่นั้นสิ่งเหล่านี้ก็หล่อหลอมเขาเนี่ย ทำให้เขาเกิดค่านิยมอย่างใหม่ ความรู้สึกอย่างใหม่ ความต้องการของเขา ทิศทางของเขาเขาเริ่มต้นสับสนเขาไม่รู้ว่าเขาจะเอาอะไรแน่ นั้นการที่จะนำ สมาชิกเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ง่ายนะฮะ มีคนเขาเคยบอกว่าโลกที่ เราอยู่เนี่ยนะครับมันมีอยู่ 3 C ถ้าผมจำไม่ผิดนะ C ที่1ก็คือ rapid change นะ rapid change คือโลกที่เปลี่ยนเร็ว นะ C ที่1 change เร็วมาก C ตัวที่2นะฮะ competition คือเป็นโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ในเชิงธุรกิจก็ดี มันกำลังเข้าไป ในแม้แต่ศาสนกิจนะฮะ สร้างวัดแข่งกัน สร้างสุเหร่าแข่งกัน สร้างโบสถ์แข่งกัน สร้างโน่นสร้างนี่แข่งกัน competition ต่างคนต่างก็ที่จะดึงเอานะครับให้ คนที่สนใจนะฮะ ที่จะมีมาโบสถ์มากขึ้น หรือว่ามาร่วมกิจกรรมมากขึ้นอะไรก็แล้วแต่ และที่3คือตัว C ที่3คือ complexity คือมัน โลกเรา มันมีความยุ่งยากนะ ฮะ ยุ่งยากสลับซับซ้อน ดังนั้น เมื่อเราอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขันสังคมที่สลับซับซ้อนสังคมที่เปลี่ยนอย่างรวดเร็วเนี่ย ชีวิตการรับใช้พระเจ้าเนี่ยมันจะต้องไวต่อการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผมเคยพูดกับพี่น้องใช่ไหมคงจะจำได้ว่าเราไม่สามารถขอยืมความสำเร็จของเมื่อวานนี้มาใช้ในวันนี้ได้ ในหลายๆครั้งนะครับเราเนี่ยขอยืมความสำเร็จเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ปีที่แล้ว ครั้งที่แล้วนะฮะ บางทีเราอาจจะเทศนาครั้งนี้เนี่ยโอ้โหแบบนี้นะรู้สึกว่า work มากเลย แต่ว่า พออีกทีหนึ่งนะ มันไม่ work แล้วอะ ดังนั้นจึงอยากจะให้เราทั้งหลายเนี่ยมี ความไวนะฮะ ต่อการทรงนำของพระเจ้า ย่างเท้าของมนุษย์นั้นพระเจ้าทรงเป็นผู้สั่ง และผมใช้อีกคำหนึ่งก็คือว่า ก้าวย่างของมนุษย์ จะให้อยู่ในการชี้นำของพระเจ้า เราต้องมีเวลาที่ จะต้องมาใคร่ครวญนะครับอธิษฐานว่า ไอ้เส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่เนี่ยที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย รู้สึกว่ามันเกิดผลอย่างที่ เราคาดบ้างไหม แน่นอนนะฮะเราไม่ได้หมายความว่าทำทีเดียวเห็นผลเลย ก็ไม่ใช่แต่บางทีเราทำมาอย่างนี้นานพอสมควรที่เราทำไม เราควรจะย่ำอยู่กับที่ไหม เราควรที่จะมีอะไรใหม่ๆไหม เรามีอะไรที่จะท้าทายนะ ตัวของเราเอง งานที่เราทำอยู่ ที่เราจะบอกกับตัวของเราว่าเราจะสามารถทำได้ดีกว่านี้ไหมทำได้มากกว่านี้ไหม ทำได้สูงกว่านี้ไหม ก็เป็นการดีที่เราควรที่จะ ท้าทายตัวของเรา และขอให้พระเจ้าได้ทรงโปรดนำ ก็ผมก็เชื่อนะว่า พระเจ้ากำลังนำความคิด ในขณะที่ผมมาอธิษฐาน พี่น้องก็รู้นะผมมาประมาณตีห้าตีห้าครึ่งมา ที่โบสถ์นะทุกวัน มาอธิษฐานมาอยู่เงียบๆกับพระเจ้า คิดถึงพระเจ้า ผมมีผู้ต้อนรับอยู่2ตัว พอขับรถเข้ามาปั๊บเนี่ยโอ้โหเสียงขมกันทั้งโบสถ์เลย มาต้อนรับผม แล้วเสร็จแล้วไปนั่งใกล้ผม จนพออธิษฐานเสร็จ
ขึ้นตึกด้วย
ฮะ
ขึ้นตึกด้วย
ผมไม่ได้ขึ้นตึกโน้นผมมาที่ตึกนี้ผมมาที่อาคารหลังนี้ ก็เป็นเวลาที่ทำให้มีโอกาสที่นั่งคิดและความคิดของพระเจ้าก็เริ่มต้นทำให้ผมได้มองเห็นว่า ให้หวนกลับมาเกี่ยวกับเรื่อง วางรากฐานนะเกี่ยวกับพระคัมภีร์ อันนี้มาจากพระเจ้า นะครับ ก้าวนี้เป็นก้าวที่มาจากพระเจ้า เราก็จึงได้เปลี่ยนแปลงนะฮะเรื่องคริสเตียนศึกษาของเรากำลังเน้น ให้เห็นความสำคัญ แล้วก็พระเจ้าก็เริ่มต้นให้เห็นสเต็ปที่สำคัญก้าวที่จะให้ทำก็คือเรื่องเกี่ยวกับเราต้องหันมาพัฒนาครอบครัว พระเจ้าให้เราเห็นต่อไปว่าเราต้องพัฒนากลุ่มย่อย ที่เราจะให้สมาชิกเนี่ย สามารถช่วยกันอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน มีกิจกรรมร่วมกันมีภาระใจด้วยกัน พระเจ้าก็เริ่มต้นให้เห็นนะฮะที่ว่าควรจะทำอะไรควรที่จะเน้นอะไรควรที่จะพูดอะไร ควรที่จะเทศนาเรื่องอะไร เมื่อเราเดินกับพระเจ้าเนี่ย เท้าของผู้ชอบธรรมเนี่ยนะ จะอยู่ในการทรงนำของพระเจ้า นักธุรกิจพระเจ้าจะนำเขาไปอย่างหนึ่ง ให้เขาได้พบวิธีที่จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน หรือว่านำที่จะให้ไปพบ ธุรกิจอย่างใหม่ๆ อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราเป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้าพระเจ้าก็จะนำ ย่างเท้าของเรา พระคัมภีร์หลายตอนนะฮะที่ ได้พูดถึง เรื่องอย่างนี้ ผมก็อยากจะให้พี่น้องลอง อ่านในข้ออื่นด้วยนะฮะ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่16ข้อ9ว่าไงครับ สุภาษิตบท16ข้อ9เราอ่านพร้อมกันนะฮะ
ใจของมนุษย์กะแผน
งานของเขา
แต่พระเจ้าทรงนำย่างเท้าของเขา
พระเจ้าคงจะนำย่างเท้าของเราไม่ได้นะครับถ้าเราไม่คิด ผมเคยเปรียบเทียบเกี่ยวกับเรื่องรถแต่ถ้ารถมันจอดอยู่เฉยๆเนี่ยนะครับ คุณเลี้ยวรถยากนะ
หนัก
ใช่ไหมฮะ คนที่ไม่เคลื่อนคนที่ไม่คิดคนที่ไม่วางแผนคนที่ไม่ plan คือคนที่ ไม่คิดอยากจะทำอะไรเนี่ยพระเจ้าไม่รู้จะนำย่างเท้าอย่างไร แต่ในพระคัมภีร์เนี่ยจึงบอกกับเราบอกว่า เอาละ การที่เราจะคิดเนี่ยนะ มันเป็นส่วนของเรา นะ We can make our plans ภาษาอังกฤษนะ We can make our plans นะเราจะต้องวางแผนนะ เราสามารถกางแผนมาบอกว่าพระองค์เจ้าข้าขอนำความคิด ในวันนี้ในตอนนี้ แต่ว่าพระเจ้าเองจะเป็นผู้อะไรครับชี้นำ ความตั้งใจที่จะขับเคลื่อน ความตั้งใจที่จะก้าวออกไป ความพร้อมที่จะก้าวออกไปนั้นเป็นของเราพระเจ้าจะไม่ผลักเรา พระเจ้าจะไม่บังคับเรา พระเจ้าจะไม่ขู่เรา แต่เมื่อเราได้มาต่อพระพักตร์ของพระเจ้าและอธิษฐานกับพระเจ้า และก็เอาแผน วางนะฮะเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า แน่นอนฮะ ในที่สุดนะฮะพระเจ้าก็จะทำไมฮะ สำแดง ให้เราทราบ เราจะต้องไปพร้อมๆกันนะฮะ ในส่วนที่เราทำคือเราต้องมีการคิด เราจะต้องมีการวางแผน แต่ไม่ใช่ว่าเราเมื่อวางแผนจะไปบอกกับพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะขอทำตามแผนนี้ไม่ใช่ เราก็ต้องอธิษฐานเหมือนกับพี่อาจารย์เปาโลอธิษฐาน ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดนำ ใช่ไหม ขอพระเจ้าทรงโปรดนำ ถ้าเราอ่านในตลอดนะในพระคัมภีร์เราจะเห็นว่า มนุษย์เนี่ยกะแผนการ มนุษย์เนี่ยกะแผนการ แต่ว่า มนุษย์ ที่ ยำเกรงพระเจ้านั้นเขาไม่ได้เอาแผนการนั้นน่ะ เป็นสุดท้ายเขาจะไม่บอกว่าถ้าพระองค์ไม่ทำแผนการตามแผนการที่ข้าพเจ้าวางไว้ข้าพเจ้าจะไม่ทำ ไม่ใช่ เมื่อเรากล่าวว่าแผนการนี้ดีต่อ พระนามของพระเจ้า แผนการนี้มันเป็นประโยชน์ต่อคนทั่วไปแผนการนี้เป็นประโยชน์ต่อตัวของเราเราก็เอาสิ่งนั้นทำถ้าเรามีสันติสุขในใจเรามีความมั่นใจ และไม่ผิดทำนองคลองธรรมไม่ได้ผิดบทบัญญัติของพระเจ้าเราก็ทำไปเรื่อยๆ เพราะในตัวของเราเนี่ยพระเจ้าให้สติปัญญา พระเจ้าให้เรารู้และเสร็จแล้วพระเจ้าให้ปัญญาในการบริหารความรู้ที่เรารู้นั่นว่าเราควรจะทำยังไง step ที่เราจะใช้แต่ละ step นั้นเป็นยังไงพระเจ้าก็จะนำเรา แต่ถ้ามาถึงจุดหนึ่งที่มันเราเรียกว่าเป็นอันตรายมันเขาเรียก offside นะฮะพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะมา บอกกับเราอาจจะบอกเหมือนกับบอกกับเปาโลนะทางนิมิตบอกว่าอย่าไปนะยุโรป อย่าไปนะเอเชียให้ไป ยุโรป มาถึงเวลานั้นพระเจ้าจะต้องมาบอกกับเรา วันนี้อยากจะให้เราเนี่ย เกิดมีความภาคภูมิใจ นะและก็ดีใจ ในบทที่16ข้อที่1ให้เราอ่าน สุภาษิตนะบทที่16ข้อที่1
แผนงาน ของมนุษย์แต่คำตอบของ
มาจากพระเจ้า
We can gather our thoughts หมายว่าเราสามารถนะครับ รวบรวมความคิดต่างๆเข้ามานะ We can gather our thoughts but the Lord give the right answer แต่ว่า คำตอบสุดท้ายนั้นอะไรฮะ มาจากพระเจ้า คำตอบสุดท้ายมาจากพระเจ้า ถ้าคุณไม่คิดนะความคิดของพระเจ้าก็จะไม่ไหล ถ้าคุณไม่ไปพระเจ้าก็ไม่สามารถที่จะนำ วิถีชีวิตของคุณได้ ถ้าคุณไม่อ้าปากพูดพระเจ้าก็ไม่สามารถใส่คำของพระองค์ ถูกต้องไหมฮะ ถ้าคุณไม่ตั้งใจจะดูคุณก็คงจะไม่เห็น ถ้าคุณไม่ตั้งใจจะฟัง ที่จะฟังก็คุณคงจะไม่ได้ยิน อย่าให้เป็นคนเขาเรียก passive หรือว่าเป็นคนที่ ถ้าพระเจ้าใช้พระเจ้าต้องพูด ถ้าพระเจ้าใช้พระเจ้าก็จะผลักดันไปเอง อย่ามีทัศนคติแบบนั้นบอกทำไมไม่ทำพระเจ้ายังไม่พูดให้ได้ยินเลย ทำไมไม่ไปยังไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้าบอกให้ไป อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ถูกเลย เพราะพระเยซูบอกท่านทั้งหลายจงออกไปเราต้องการจะรู้ไอ้ไปนี่ไม่เป็นปัญหาแต่ว่าเราต้องการรู้ว่าไปไหน ใช่ป่ะครับ หมายว่าไปเราต้องไปแน่นอน ไม่ต้องให้พระเจ้ามาพูดบอกว่าจงอธิษฐานเราอธิษฐานแต่คำอธิษฐานพระเจ้าจะช่วยเรา เราต้องคิดและพระเจ้าจะให้นะฮะ ความคิดให้กับเรา ดังนั้น อยากจะเอาสิ่งเหล่านี้นะฮะได้ฝากพวกเราไว้ ขอให้พี่น้องได้มีเวลาที่จะไปคิด และก็ตั้งใจที่จะก้าวไปที่จะทำ และพระเจ้าจะนำนะฮะทุกก้าวย่างที่เราไป ถ้าเราไม่เริ่มต้นที่จะคิด ความคิดของพระเจ้าก็จะไม่ไหล ถ้าเราไม่เริ่มต้นที่จะไปพระเจ้าก็ไม่รู้ว่าจะนำย่างเท้าของเรา ได้อย่างไร มีบางคนบอกพระองค์เจ้าข้าขอนำให้ข้าพเจ้าไปในเส้นทางที่ถูกต้อง เราก็ไม่ก้าวสักทีหนึ่งพระเจ้าบอกว่าเราก็จะนำอยู่เนี่ยนะ พระเจ้าเราก็ไม่ก้าวสักทีหนึ่ง ถ้าเราก้าวออกไป พระเจ้าก็จะนำ เห็นไหมครับ นั้นอยากจะฝากความคิดข้อคิดอันนี้ไว้นะฮะสำหรับท่ามกลางพวกเรานะ
พระองค์ทรงรัก และรักตลอดไป แค่วางใจในพระองค์